แล้วชอบมินไนตั้งแต่ตอนไหนอะ
ชอบตั้งแต่
เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่อะไรนะ
<laughs>
เล่นตลกไหมเราไปเล่นตลกกันไหม
ไหมล่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
จะบินแล้วใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะจะไปไหนอ่ะ
แล้วจะบินหรือยังถ้าบินแล้วก็ไม่เป็นไรผมเพิ่งเสร็จงานอะ
ครับมินไนก็วุ่นๆทั้งวันเหมือนกันครับ
เหนื่อยไหมวันนี้
ก็ <laughs> เหนื่อยครับ
ซ้อมทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับ
ดีจัง
แล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหรอไม่ไม่ไม่เหนื่อยครับแต่ ต้องวางระบบสภาใหม่ครับก่อนจะกลับไปเปิด วางรูปแบบการเล่นใหม่ๆก่อนจะกลับไปเปิดสภาอีกรอบหนึ่ง แล้วอยากไปไหนไหม
อยากไปไหนอะครับ
ไปขับรถเล่นไหม
ได้สิ
เชิญครับคุณนายเชิญครับคุณนายเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
ฮัลโหล น้อง
นี่ครับนี่ครับเชิญครับรู้ตัวครับรู้ตัวกูไปก็ได้
ทำไมเขาต้องเรียกวินัยอย่างนั้นด้วยไม่ต้องเรียกวินัยแบบนั้น
มันกวนครับมันกวนเฉยๆจะบอกว่าวิวดีมาก
ที่ไหนครับ โซนเอ
เอ่อ
เอฟ เค เหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> เอ่อโซน เอ เอฟ เค เป็นเป็นบ้านบ้านที่อยู่ประจำนอนประจำครับไม่ใช่บ้านพักตากอากาศ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมน้องๆในแก๊งเป็นไงบ้างครับ
โอเคนะครับเรื่อยๆครับ
เอ่อเรื่องของเรื่องอาวุธอะไรนี่คือครบกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
ต่างคนต่างหาเองครับมีความรับผิดชอบถ้าไม่มีความรับผิดชอบก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อโอเค นี่ถึงแล้ว
ตรงนี้อะครับ
ใช่ครับนี่ไงบ้านพักตากอากาศผม
อ๋อบ้านพักต่างอากาศ
ใช่ อารมณ์เหมือนมาเที่ยวเขาใหญ่ครับอากาศดีสุด
อ๋อ อันนี้อันนี้ขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับ
ๆเชิญเลยครับ
ขอบขอบคุณครับ
มิดไนท์เห็นวิวไหมครับ
ครับผม
ตรงนู้น
สวยครับ
ใช่ไหมสวยใช่ไหม
สวยมากเลยครับ
อือหือ
อู้
ก็สวยเหมือนมิดไนท์ไง
อ๋อวันนี้พูดตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยครับแต่มิดไนท์น่าจะเหนื่อยกว่าผมใช่ไหมเพราะวันนี้ซ้อมเนี่ย
เป็นแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วมันโอเคขึ้นไหมการเข้าไฟท์การเทรด
น่าจะต้องให้ทีมอื่นมาซ้อมให้อ่ะครับเพราะว่าดูฝีมือกันเองมันยังไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ได้ว่าต้อง
อือฮึ มันมันดูไม่ออกใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าได้ซ้อมกับทีมอื่นมันจะเห็นชัดกว่านี้
ใช่ครับเขาจะได้รู้ฝีมือกันด้วยว่าเขาควรจะทำยังไงหรือว่าอะไรยังไงบ้างใช่ครับ
ครับ อืม อ่ะฮะ ครับผมลองนัดซ้อมดูดิครับแก๊งในประเทศก็ก็มีเยอะพอสมควร
ตอนนี้ก็เล็งเวทอย่างเดียวอะครับ
เวทเขาจะมาซ้อมให้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋องั้นก็ดีนะ
ถ้า ถ้าเขาว่างนะ
โอ้ยถ้าได้เวทมาซ้อมให้ก็ดีเลยเพราะว่าเวทเขาประสบการณ์เขาเยอะคนในทีมเขามีประสบการณ์ในการเล่นแบบโปรลีกมาแล้วอะ
ใช่ครับมันนั้นก็ มองว่างั้นเป็ดเขาเก่งอะ
ใช่ แล้ว Midnight ประหม่าไหมเวลาอยู่กับผม
มินไนไม่ค่อยถนัดครับตอนหมามินไนถนัดตอนหุงทีเดียวเลยฮะเพราะว่ามินไนไม่ชอบรอถ้าเกิดว่าหมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างจะนานด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใช้เวลาหมานานเนี่ยกว่าจะได้กินมันนานมากเลยครับก็เลยไม่ค่อยกินนะครับข้าวเหนียวก็จะกินข้าวสวยซะส่วนใหญ่
อะ เออคนละหมาครับ เราติดตลกเลยเนี่ย อ่ะแล้วถ้าอย่างผมเนี่ยวันแรกที่คุยกับ Midnight ใช่ไหมผมก็เก่งนิดๆประหม่าหน่อยนิดหน่อยอารมณ์แบบทำตัวไม่ถูกแหละหรือว่าเขินวะ ไม่รู้เหมือนกัน
เราเขินใช่มุ้ย
เปล่าไม่มี
เราเขินใช่มุ้ย
ไม่มีไม่มีใครเขินอะ
เราเขินอาลุย บอกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้
ก็ไม่มีใครเขิน
ไอ้เต้าทำไมไม่ยอมบอก
เขิน Midnight ไง
เขินทำไม
ไม่ไม่รู้สิก็อย่าง Midnight ก็อยู่ในฐานะแก๊งใช่ไหม ผมก็อยู่ในฐานะสภาที่ต้องคอยดูแลแก๊ง
ครับ
อืมแล้วมันแบบว่าเอ๊ะถ้า
แบบว่า
ถ้าเราแบบ
แบบว่า
ถ้าเราแบบว่าอยู่ๆไปแบบชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไป ลุกใส่เขาก่อนมันจะดูไม่ดี
เราชอบมินไนตั้งแต่ตอนไหนอะ
ชอบตั้งแต่
เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไปอะไรนะ
<laughs>
เล่นตลกไหมเราไปเล่นตลกกันไหม
ไหมล่ะ
<laughs> ก็ดูมาตลอดแหละแล้วก็แบบว่าก็ไม่เคยพูด ไม่เคยบอกใครไงก็เก็บไว้คนเดียว
เก็บไว้แล้วได้ใช้ไหมคะ
ก็ได้พูดออกไปแล้วไงครับ ว่าชอบนะ
ชอบมากปะ
ชอบมาก
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มิดไนท์เป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอ
ถึงมินไนจะไม่ได้ได้ให้เกียรติไม่ได้โดนรับเกียรติอะไรก็ตามแต่ พูดต่อสิครับ ชอบฟัง
ชอบฟังเหรอ
อืม
ถ้าชอบฟังก็จะพูดให้ฟังทุกวันเลย ดีไหม
<laughs> อ้าว ทำอย่างกับว่างมาฟังทุกวันอะไรอย่างนั้นแหละ
อย่างน้อยก็มีเวลาว่างมาหามิดไนท์ได้เสมอ จะรีบเคลียร์งานแล้วก็มาหามิดไนท์ทุกวันเลยโอเคไหมครับ
น่ารักครับ
น่ารักเหรอ
น่ารัก
มิดไนท์ก็น่ารักเหมือนกันนะ
แล้วทำไมถึงชอบมินไนท์อ่ะยังเล่าไม่จบเลย
อย่างที่บอกไปไงว่ามิดไนท์เป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นผมชอบคนที่ให้เกียรติ คนอื่นเสมอรู้จัก ที่จะให้เกียรติคนอื่นก่อน นี่แหละเหตุผล ที่ชอบและอีกอย่างหนึ่งมิดไนท์ก็เป็นคนใจเย็นมาก
โอ้โหใจร้อนจะบ้าตายล่องใจเย็นนะ
ๆไม่บุ่มบามมีสติ
โอ้โหตอนดุดก็เหมือนกันอะเละ
ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์
อืมใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
นี่แหละเหตุผลทั้งหมดที่ชอบ
มินไนท์ยังมีหลายมุมที่คุณยังไม่รู้มินไนท์ยังมีอะไรที่คุณยังไม่รู้จักในตัวมินไนท์อีกเยอะมากเลยอันนั้นมันเป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับผม
ที่คุณอาจจะ ยังไม่รู้ก็ได้
เข้าใจครับ
แล้วสภาจะเปิดวันไหนครับ
อืมก็เดี๋ยวขอจัดระบบอ่าร่างกฎอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดเลยครับ
สิ้นเดือนเหรอครับ
จะนานไปครับ
อ๋อเอาอีกสองวันเองนะ
เออเออว่ะ เออนึกว่าเดือนใหม่ละใช่ครับประมาณนั้น
ลืม
ประมาณวันที่หนึ่ง
วันนี้ก็จะมีคนมาเปิด story อีกแล้วค่ะแต่ว่า
ฮะ
ก็ไม่ใช่สิซื้อเรื่องเขาไปแล้วสิเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดค่ะเพราะสภาปิดอยู่
ซื้อเรื่องเขาไว้แล้ว ฝั่งฮาเร็มซื้อเรื่องเขาเหรอหรือเขามาซื้อเรื่องเรา
ก็ที่เคยบอกกับสภาไงครับ อุ๊
เออ เรื่องไหนเอ่ย
อะไรมันระเบิดครับ
ฮะ
คุณได้ยินอะไรมันระเบิดปะ
ไม่นะ
อ้าวเหรอทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ใช่เหรอผมไม่ได้ยินนะ มีอะไรระเบิดเหรอ
ไม่รู้ครับเกี่ยวปะ
ถังแก๊สก็อยู่ปกติ
อากาศดีนะครับที่นี่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อากาศดีมาก เวลาผมอยากได้บรรยากาศดีๆผมก็จะมา ที่นี่ เวลาอยากทำให้จิตใจสงบเสงี่ยมก็ไปนั่งฟังเสียงคลื่นที่นู่น
โอเคครับ ที่นี่ที่นู่น ที่ไหน
ก็ที่ที่เราสองคนอยู่ด้วยกันไง
โอเค
ที่นี่เราก็อยู่ด้วยกันที่โน่นเราก็อยู่ด้วยกัน สรุปว่าที่โน่นกับที่นี่ก็คือที่ที่เราอยู่ด้วยกัน
ที่สภาด้วย
จะใช่ที่สภาด้วย
อืม หนูยังไม่เคยถามเลยว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ
อืมยี่สิบห้าครับ
เจ็ดปี
อะไรนะครับ
ป่ะคะ ไม่ไหนแล้วทำไมคุณถึงชอบมินไนท์อ่ะชอบตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ก็ชอบตั้งแต่
อ้าวตายตาย
ตั้งแต่ที่เจอไง
เป็น first impression เลยเหรอ
เป็น first impression ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ก็ดูมาเรื่อยๆผมชอบความคิดคุณไงชอบความคิดชอบ attitude เวลาเดินเข้าสภามาก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งพูดฉะฉานเป็นผู้นำที่ดี
บ้า เราเป็นคนแบบนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า จริงๆไม่รู้สิ
อะไรครับไม่รู้ไม่รู้อะไรครับ
ไม่รู้ครับว่าจะตอบยังไงมันคงเป็นหน้าที่ละมั้ง
อ๋อ เข้าใจครับไม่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 ต้องตอบเลยก็ได้ยังไงผมก็เข้าใจอยู่แล้วนั่นแหละครับมันเป็นเหตุผลหลักๆที่ชอบไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บแล้วจะชอบเลยเจอก็ดูมาเรื่อยๆมันน้อยมากที่แก๊งจะมีบอสเป็นผู้หญิงแล้วสามารถต่อกรกับแก๊งที่มีแต่ผู้ชายล้วนได้คุยได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่ต้องกลัวเขาจะข่มกล้าคุยกล้าลุยเหมือนเป็นออร่าที่แบบออกมาจากตัวคุณอะ
ขอบคุณครับอันนี้ไม่รู้เลยนะเพราะว่าเมนายก็ทำหน้าที่
ครับผม
ขอบคุณครับที่ประทับใจตรงนี้
ครับ
มินายก็ทำเต็มที่นะครับ ทำให้มันออกมา ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ มินายก็อย่างที่คุณรู้ว่ามินายก็ดูแลทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละ
ครับผม
ไม่ได้เป็นแค่แก๊งมันก็เป็นครอบครัวไปด้วย
ครับมันก็มากกว่าคำว่าแก๊งเนาะ
แต่ผู้หญิงมันก็ มีมุมที่อ่อนแอเหมือนกันครับ
ผมว่าทุกคนนะ ผมเป็นผู้ชายผมก็ยังมีมุมที่อ่อนแอเลย มุมที่แบบว่าก็ไม่ได้อยากให้ใครเห็น แต่บางทีมันก็ไม่ไหวจริงๆ ผมว่ามันมีกันทุกคนแหละมุมเนี้ย
ครับ ถ้าเข้าใจในตัวมินไนท์มันก็น่าจะอยู่ด้วยกันแบบเขาเรียกอะไรอะอยู่ด้วยกันยังไงหมายถึงในแก๊งอะนะก็คงจะอยู่ด้วยกันง่าย
ครับผม วันนี้ทำอะไรบ้างครับ นอกจากซ้อม
ก็เที่ยวกับคนในแก๊งครับ
อืม ครับ
เปิดผับครับ
เปิดผับด้วย
ใช่
เปิด เปิดกันเองใช่ไหม
ใช่แล้วก็รับคนเข้าแก๊งครับนิดๆหน่อยๆสองสามคน
มีคนเข้าแก๊งใหม่ด้วย
ใช่ครับแล้วพี่ทำอะไรครับ
วันนี้บินเข้ามาก็ประชุมสภาประชุมคณะทำงานของสภา วันนี้กว่าจะบินเข้ามาก็ดึกพอสมควรแล้วครับ
เขาบอกเวลาด้วยวะดิทำไมอะครับ
ประชุมอะไรเสร็จเคลียร์เสร็จอะไรนะครับ
อ๋อประชุมข้างนอกเหรอ
ไม่ครับประชุมข้างในนี่แหละครับ พอดีว่ามีเด็กฝึกงานของสภา
มินไนไปฝึกงานได้ไหมครับ
เยอะอยู่ เป็นสภาเหรอครับ
ไปเป็นแม่บ้านครับเป็นไม่ได้หรอครับสภา
เอ่ออย่าเป็นเลยครับแม่บ้าน
เราจะให้มินไนเป็นอะไรอะ
มาเป็นของผมดีกว่า
ฮะ
เออเปล่าครับไม่มีอะไรครับอืม
เป็นยังไงครับของผมเป็นเตารีด
เออ ได้ได้เมื่อกี้ได้ยินด้วยเหรอครับ
เอ่อครับไม่นี่
ก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆใช่ครับ
เป็นคนที่อยู่ข้างๆ คิดดูก่อน
หรือจะเป็นคนที่อยู่ข้างในใจ
จะเข้าไปยังไงครับประตูมันกว้างไหม
ก็ประตูเข้าได้สำหรับคนคนเดียวครับ
ในนั้นคนไม่เยอะใช่ปะครับเพราะว่าช่วงนี้มันต้อง social distance นะครับ
ไม่มีคนครับ
มินไนนึกว่าต้องใส่แมสเข้าไปด้วย
อ่าไม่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 ต้องใส่แมสเลยครับ
มีอะไรบ้างครับในนั้น
มีทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับหลักๆก็จะเป็นผมผมแล้วก็ผม
เป็นผมอยู่ในนั้นมินไนไม่ใช่เห่านะครับจะให้ไปเดินเล่นบนผม
หมายถึงวันชายอะครับคือถ้า Midnight เข้าไปใช่ไหมเข้าไปข้างในก็จะเจอวันชายวันชายก็คือเต้าความรักของ Midnight แบบนี้โอเคไหม
เหรอครับ
ครับผม
อืม
นั่นแหละครับวันชายก็จะเป็นเต้าความรักของ Midnight
แล้วก่อนจะมาเป็นสภาเป็นอะไรมาก่อนครับ
เล่นแก๊งมาก่อนเนี่ยแหละครับ
ทำแก๊งที่ไหนนะครับ
เอ่อที่ประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศบ้านเกิดครับ
เกิดที่ไหนครับโรงพยาบาลอ๋อโอเค
ซัมเดย์ครับ ใช่ครับใช่ใช่เกิดที่โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลซัมเดย์
ครับ
ถูกต้องครับ
ใครๆก็เกิดที่โรงพยาบาลทางนั้นแหละครับ
ใช่ครับถูกต้องยุคนี้มันไม่มีหมอตำแยแล้วครับ
ใช่ครับมันเป็นตำนานไปแล้วครับแหลกแล้ว
ใช่มันเป็นตำนานถูกถูกต้องครับพูดอีกก็ถูกอีกครับ
ครับผม
ครับผมนั่นแหละครับเคยเมื่อก่อนเคยทำแกงที่ซัมเดย์ที่บ้านเกิดครับแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ก็พักดีกว่า
อืม
แล้วก็มาดูแลในส่วนของสภา ตัดบทบาททุกอย่างที่เคยเป็นแก๊งแล้วก็เป็นนายกคอยดูแลประเทศรวมถึงบทบาทสภาที่ต้องคอยดูแลคอยจัดการเรื่องแก๊งครับผม
อืมเก่งจังเลยครับ
จริงๆก็ให้พูดตรงๆก็คิดถึงนะ feeling ที่แบบว่าอยากกลับไปเล่นแบบคนปกติแบบตีเขาไปทั่วอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สิมันดูนักเลงไปอย่างนั้นนะ
อ่าใช่
ก็แบบเล่น story แบบหา story เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึง feel นั้นเหมือนกันแต่ก็ปล่อยให้น้องๆมันได้เล่นได้รู้จักที่จะโตในแบบของตัวเองก็เลยปล่อยให้น้องๆได้ลองเป็นคนที่จะต้องดูแลคนอื่นบ้าง
อืมอืม เก่งมากเลย
ไปพักกันไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ไม่เหนื่อยมากใช่ไหมครับวันนี้
ไม่เลยครับ Midnight น่ะสิน่าจะเหนื่อยกว่าผมเยอะเลยใช่ไหม
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
ก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับอย่าหักโหมมากนะ
เวลาพักผ่อนมีครับแต่กำลังใจยัง
ผมก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ในทุกๆวันไงไม่ต้องกลัวเลยว่าผมจะหายไปไหนเพราะยังไงผมก็อยู่กับ Midnight อยู่แหละจะคอยให้กำลังใจทุกๆวันเลยนะโอเคไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เออไม่ฝืนดีกว่าเดี๋ยวบึ้ม
มันมีด้วยเหรอครับคนที่จะไม่หายออกจากชีวิต
มันมีด้วยเหรอครับคนที่จะไม่หายออกจากชีวิต
ใช่
มีสิครับ ถ้าไม่นับเรื่องการตายนะครับ
อ๋อตายไม่เกี่ยวเลยครับ
ครับไม่เกี่ยวใช่ครับ <chuckles>
มิดไนท์จะรอดูรักกันนะครับ
โอเคครับ
ว่ามันจะมีคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่า
เอาเป็นว่าผมรับปากแล้วผมจะทำให้ Midnight ได้เห็นไม่ต้องเชื่อคำพูดครับรอดูการกระทำ
จะรอดูครับ
โอเคครับ
มันมีจริงๆเหรอวะเนี่ย ไม่หรอกโอ้ต้องดูกันอีกยาว ยังไม่รู้เลย หนูยังไม่เชื่อใจอะไรทางนั้นอะ จนกว่าเขาจะพิสูจน์ให้หนูเห็น หนูจะไม่มั่นใจอะไรทางนั้นถ้าเขายังไม่ทำให้หนูเห็นหนูจะไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ ถ้าเขาไม่ใช่คนคนนั้นจริง
ไหนๆก็จะบินแล้วเนาะสิ่งที่ผมพูดไปวันนี้รอดูการกระทำเอานะครับให้เวลาและการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะ
ๆครับ
Midnight บอกว่า Midnight ไม่รู้ว่าความรักคืออะไรใช่ไหม
ครับ
ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ Midnight รู้จักความรักอีกครั้ง ระหว่างทางมันอาจจะไม่ได้สวยหรูหรอกคิดว่ามันก็น่าจะต้องเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่อย่างน้อยผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดจนสุดความสามารถของผมเอง
ขอบคุณครับ
ครับผมคิดว่าวันนั้น Midnight ก็น่าจะได้รู้จักกับความรักจริงๆสักทีเวลาและการกระทำของผม
อืม
ไม่ต้องดูที่คำพูดดูที่การกระทำอย่างเดียวก็พอโอเคนะครับ
โอ้ โอ้กูกำลังเจอกับอะไรอยู่นี่ครับ
พักผ่อนเยอะๆนะครับ อย่าหักโหมงานมาก ฝันดีนะครับ
สวัสดีครับ
ฝันดีนะครับ บุยบุย จุ๊บ
<laughs> ถ้าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนี่มิดไนท์ถือว่าคำสัญญาเมื่อกี้เป็นโมฆะนะครับ
ครับผม
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.